สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆอีกสักหนึ่งแปลง ซึ่งที่ดินแปลงที่โอบอกนั้นก็คืออยู่ตรงนี้แล้วนี่ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมดเลยนะ เป็นผืนใหญ่รูปแปลงสวยมากติดถนนลาดยางแบบนี้ ซึ่งเป็นถนนในชุมชนที่มีรถวิ่งผ่านเยอะมากจริง ๆนะคะ แปลงนี้มีเนื้อที่ สองไร่กับ เก้าสิบห้าจุดแปด ตารางวานั่นเองค่ะ ทางเจ้าของนั้นต้องการขายในราคาเหมายกแปลงเลยคือ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทหรือสองล้านหนึ่งแสนบาทนั่นเองนะคะ แปลงนี้นะคะรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย ถ้าจะคิดราคาเป็นต่อไร่เนี่ยก็จะตกราคาประมาณนะคะ เก้าแสนสามหมื่น กว่าบาท ไม่เกิน เก้าแสนสี่หมื่น แล้วกันเนาะ ใครที่สนใจรีบๆเข้ามาจับจองตรงนี้ทำการค้าได้ เพราะว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีรถวิ่งเข้าผ่านตลอดเลย ในขณะที่เราถ่ายเนี่ยรถมาอีกแล้ว ตอนนี้จะถ่ายต่อไม่ได้นะคะ แปลงนี้รูปแปลงสวยมากมองเห็นวิวเขา อยู่ในชุมชน ห่างจากถนนหมายเลข สามศูนย์เจ็ดห้า เพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร เท่านั้นเองก็ถึงตรงนี้เลยนะคะ หรือถ้าจะเข้าใจง่ายๆ คือห่างจากสี่แยก สามสาวนะคะ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณ สาม กิโลเองนะคะ ถนนเส้นทางที่จะไปนะคะ บ้านสร้างปราจีนฉะเชิงเทราจากนครนายกนะ ห่างกันอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ถือว่าทำเลดีมากๆ เดินทางสะดวกสบาย อ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้กันดีกว่า ไปกัน ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนสาธารณะหรือถนนลาดยางตรงนี้ให้ทุกท่านชมก่อนนะคะ ส่วนที่ดินแปลงที่เราขายคืออยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหม แปลงนี้นะคะ ปัจจุบันคือเป็นนา นาเก่านะ ไม่ได้ทำนาปัจจุบันนะคะ ก็คือเป็นที่ดินที่ปล่อยตามธรรมชาติดูแลนะคะ ซึ่งก็จะมีหญ้าเขียวๆขึ้นอยู่แบบนี้นะคะ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ อะลักษณะที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยติดถนนลาดยางเข้าออกหมู่บ้านนะคะ เข้าเมืองนครนายกคือเส้นนี้เลยเป็นเส้นที่จะผ่าน เพื่อจะไปเข้าเมืองนครนายกนะคะ หน้ากว้างติดถนนประมาณ หกสิบ เมตร แปลงนี้นะคะ มองเห็นวิวภูเขา นี่ด้านหลังของที่ดินอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มองเห็นวิวเขาไหมเอ่ยนี่เห็นไหมบรรยากาศดีมากตรงนี้นะคะ มีเพื่อนบ้าน ที่จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่แบ่งขายอยู่หลายแปลงมาก แต่ปัจจุบันลูกค้าจองไปหมดแล้วเหลือเพียงแปลงนี้แปลงสุดท้ายแล้วนะ เป็นแปลงที่รูปแปลงสวยมากนะที่สองไร่ กับ เก้าสิบห้าจุดแปด ตารางวาใครที่ซื้อตอนนี้คือว่าได้แปลงใหญ่เลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะแปลงนี้มีเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงนี้แล้วนะคะนี่อ่ะโอให้ดูก่อน นี่เลยไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้วเดินทางสะดวกสบายมากนะคะ นี่เลยเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะมองเห็นไหมเอ่ยนี่ มีบ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะเศรษฐีแถวนี้นะคะเขามาสร้างอยู่ ที่ดินแปลงนี้นะคะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสิบเมตรนะคะลักษณะของที่ดินก็คือเป็นเกือบเกือบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยแต่ด้านหน้าเนี่ยคือจะกว้างติดถนนเยอะนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหม คือตรงนี้นะคะอาจจะต่ำจากถนนประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรกว่าๆได้นะนี่ ตรงนี้เป็นชุมชนขนาดใหญ่เลยใครที่สนใจรีบๆเข้ามาจับจองได้เลยนะคะที่ดินสวยราคาถูกนะคะนานๆจะหลุดเข้ามาสักแปลงหนึ่งตรงนี้ทำเลดีมากๆนะคะห่างจากคลองเหมืองนะคะซึ่งเป็นคลองที่เป็นถนนเลียบคลองที่จะจากนครนายกเข้าตัวเมืองอ่าไปปราจีนบุรีไปบ้านสร้างฉะเชิงเทราคือถนนเส้นนั้นเลยนะคะที่เป็นคลองขนาดใหญ่ห่างกันอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะหรือถ้าจะนับจากถนนเลยก็คือถนนหมายเลขสามศูนย์เจ็ดหกก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรถือว่าเดินทางสะดวกสบายใกล้ตลาดมากๆเลยนะคะด้วยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็น่าจะประมาณนี้เลยค่ะ ด้วยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะถ้าไหนที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสวยๆทำเลดีๆราคาถูกๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบนี้อีกลาไปก่อนค่ะ